เอ๋ ไม่มีใครมาดู channel ของฉันเลยอืมอ่ะอ่ะเออไม่วันก็ได้อ่ะ โอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ อ่ะก็อยู่กับผม New ที วี City นะครับก็เจ้าเจ้าเก่านะครับก็ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Gatling นะครับมาก็ทำเสร็จกันไปอย่างรวดเร็ว และดังใจ ที่จริงผมก็ทำเสร็จนานแล้วล่ะเพิ่งมารีวิวตอนนี้แหละ โอเคครับ เกาครับเกาครับ โอ้หูฟังหูฟังตกอ่ะอืม ช่วยไม่ได้จริงๆก็คือว่าผมจะเล่าประวัติตอนนี้ให้ดูนะครับให้ฟังนะครับ <laughs> ให้ดูยังไงเนี่ย ยัง นะครับก็คือว่าผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ อัปโหลดลง YouTube เลย ตอนนี้เดี๋ยว อืมก็ไม่ไม่ค่อยอยากทำ ก็จิตรอรออีเวนต์ใหม่อยู่วันฮาโลวีนนี่แหละ ครับ ก็คอยดูกันใน ใน part ต่อไปสวัสดีครับยังเออ ยังไม่จบยังไม่รีวิวเลยเออ อ่ะโอเคเอาเอาด่านเลยมาก็มาจากการนะครับ ปืนนี้นะครับก็จะเป็นปืนเนี่ย งอ ปืนกลติดมือ เดี๋ยวกระตุกไหมเนาะ อย่ากระตุกนะเว้ย ปรัก มันกระตุกเหมือนเดิมอะเป็นอะไร ก็ไม่ได้เปิดเน็ตไว้นี่นะ อี ระยะกลางๆระยะไกลนะครับ อ่าหมกช้าหมกช้าหมกช้า ระยะไกลนะครับ เร็ว ครับ ปืนนี้ก็ ปืนนี้ดีไหมครับอ่าก็ อืมก็จะแต่ก็ยังไม่ดีอยู่ดีอืม ก็แล้วแต่นะครับอืมถ้าใช้เป็น ปืนนี้คือเอามาปั่น damage ใกล้ๆเดี๋ยวไข่อยู่ด้านหลัง เออ ลูกซองอีกแล้ว รำคาญมันโอ้ยถูกพาดเลยอืม ตายเพราะไอ้ลูกซองตลอด โอเคจะนอกเรื่องแล้ว อืม เลือดเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มเมื่อกี้ อืมโอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่า แมว นี่เร็วครับ ถ้าระยะไกลๆก็เร็ว ก็ประมาณไกลๆมันจะ ลดช้า มันเข้ามาไกลๆนะเมื่อกี้อ่ะ โอเค สำหรับปืน Gatling นะครับ ก็จบอีเวนต์ใน Road to Glory นะครับอ่ะก็ อืม เออ ช่วงนี้ทำไมตายบ่อยจัง ทำไมเล่น เล่น เออ เล่นปกติแล้วคนไม่เยอะขนาดนี้ แคสปุ๊บ เยอะปุ๊บ บอยแบนด์ปั๊บปั๊บเลย อืม ไอ้ล็อกเก็ตคนหนึ่ง ปืนพกคนหนึ่ง ลูกซองคนหนึ่ง สั่งมันนะครับรำคาญมัน เออ เอาอีกแล้ว ลูกซองทุก part เลยมั้ง ครับ อ่ะ ก็ ปืนนี้ก็จะเป็น ฐานะเป็นปืนกลกวาดปั่น damage นี่แหละ อืม ปั่น damage ตัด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 อืม ครับ ก็จะเป็น อ่ะ Gatling Gatling ที่จบอีเวนต์นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่า ผมมาทำข้างนอก <laughs> ผมมาทำทำข้างนอกอ่ะ อยู่ข้างๆบ้านอ่ะ อืม โอเค ก็ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับ ก็ วันนี้ ถ้า เดี๋ยวผมจะลงคลิป อืม ว่า <laughs> ลงคลิปเมื่อไหร่ก็คอยดูนะครับ อ่ะ ก็ ไม่ ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนนะครับ อ่ะ ก็ สวัสดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า เฮ้เฮ้เฮ้ โจะโจะ